ที่นี่คือที่ไหน แล้วฉันมาทำอะไรที่นี่ อุ่นจังเลย ฝันประหลาดจังเลยนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
คาเบนี้
พี่
มามามาเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าสุขสันต์วันเกิดนะ
นี่
เอาละ เป่ารวดเดียวเลย
แต่เช้าเลยเหรอ
คาเบนี้อร่อยหรือเปล่าอร่อยไหม
ตอนไม่ว่าเรื่องอะไรครั้งแรกคือสิ่งสำคัญค่ะ
คาเบนี้อายุสิบหกแล้วเหรอเร็วจังเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะท่านพี่ ในอนาคตน่ะหนูจะต้องเป็นกุลสตรีแบบท่านพี่ให้ได้เลยละค่ะ อืม
เลี้ยงมาได้น่ารักเหลือเกินนะเราเนี่ย
ท่านพี่คะท่านพี่
เสียงดังแต่เช้าเลยนะเบนิโอ
เอออรุณสวัสดิ์ค่ะท่านแม่
ให้ตายสิที่โคเบนีพูดสำเนียงแบบนี้ก็เป็นเพราะเบนิโอน่ะนะ
น่ารักใช่ไหมล่ะคะ
อ้าวก็ดีกว่าพูดคำสกปรกนั่นแหละนะ
ดีแล้วล่ะเพราะว่าน่ารัก แต่ว่าให้เรียกพี่ใหญ่พี่หญิงพี่จ๋าก็คงจะดีเหมือนกันนะเนี่ย
สุขสันต์วันเกิดจ้าโคเบนี
เหรออ้าวน่าจริง
ขอบคุณขอบคุณนะคะท่านแม่
เอาล่ะมีเรื่องอยากจะคุยด้วยหน่อย
ค่ะ
หลานของคุณรู้จักของคุณปู่จะมาอยู่กับพวกเราน่ะตั้งแต่วันนี้
เอ๊ะตั้งแต่วันนี้เลย
ที่จริงแล้ว เขายืนอยู่สักพักแล้วล่ะจ้า
เอ๊ะจืดจางเกินไป
มิสมินเนะฮาคุยะคุงล่ะ
อยู่ร่วมกับเราเนี่ยผู้ชายเหรอคะ
แล้วก็เป็นคนที่คุณปู่ให้เป็นคู่หมั้นกับโคเบนี้ด้วยนะ
เรื่องนั้นมันอะไรกันน่ะ
ตอนเด็กก็เคยเจอกันแล้วจะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย สมัยนี้ยังมีเรื่องคู่หมั้นอีกเหรอคะ ทำไมอ่ะ
ที่บ้านนอก เจ้าสาวไม่พอ
พูดซะชัดเจนเลยท่านพี่ก็รู้ ใช่ไหมคะ หรือเปล่าคะ
คุณปู่ตัดสินใจไปแล้วทำอะไรไม่ได้หรอก ความจริงพี่อยากจะเป็นคนเลี้ยงดูคาเบนี้ตั้งแต่ม.ปลายมหาวิทยาลัยบรรลุนิติภาวะทำงานปีชงสายยี่เจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบแปดเก้าสิบแล้วก็แต่งงานออกจากบ้าน
แบบนั้นไม่เอาอะค่ะ
เอานะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอะไรอ่ะ
ฮะ
ค่อยๆคิดไปก็ได้นะ
ถึงจะบอกแบบนั้นก็เถอะ
หรือว่าลูกมีแฟนแล้วอ่ะ
เปล่าไม่มีแล้วค่ะ แต่ว่าทำไมถึงต้องเป็นหนูด้วยท่านพี่เองก็เป็นลูกสาวนะคะ
ดูเผินๆเบนิโอก็ได้หรอกนะแต่ข้างในเป็นแบบนั้นแถมเป็นคนโตด้วยนะ
ไม่ปฏิเสธเลยเหรอคาเบนี้
มีเหตุผลที่ต้องเป็นโคเบนิด้วยนะนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเถอะนายน่ะนายน่ะยืนเหม่อตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วนะเป็นอะไรหรือเปล่าอะฮะนายเป็นคู่หมั้นของน้องสาวที่รักของฉันอยู่นะสำนึกตัวเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ
ผมได้ยินเขาพูดมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วล่ะครับ
เอ๊ะ อะไรเนี่ยพวกเขาพูดงั้นเหรอ จะยังไงก็ช่างหนูไม่เอาด้วยหรอก แต่ว่าทางนั้นเองก็โดนบังคับนี่นา เสียมารยาทแล้วมั้ง เออ ค่ะค่ะค่ะ ใครเหรอคะ
เธอคือยานาโมริโคเบนิสินะ
ใช่แล้วล่ะ
ตัวเล็กกว่าที่คิดไว้มากเลยอะฮะ ฉันมาชิโร่มิซึมิเนะมาชิโร่น้องสาวของฮาคุยะหรือก็คือน้องสามีของเธอ
เออฮะ
ถ้าให้พี่ชายจอมเหม่อมาในเมืองคนเดียวหนูคงเป็นห่วงมากเลยอะค่ะหนูเลยว่าตามมาอยู่ด้วยดีกว่า ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อะไรกันเนี่ย
เอาเธอจะคนเดียวหรือสองคนก็เหมือนกันนั่นแหละ
ท่านแม่เอาจริงเหรอคะ
เรื่องห้องกับที่นอนยังไงดี
เอ้ย
พูดจริงนะจะทำไงต่อดีเนี่ยเด็กหญิงนะเด็กหญิงล่ะทำไงดีคนแบบนี้เด็กหญิงอะ
นะ
อย่าเอาแต่พูดว่าเด็กหญิงเด็กหญิงสิคะ
ฮะทำไงแล้ว ฮะ โอ้ย
อร่อยจังเค้กมีรสชาติแบบนี้เองเหรอเนี่ย
เอ๊ะไม่เคยทานมาก่อนเลยเหรอ
อืมเรื่องนั้นก็บ้านหนูอยู่บนเขานี่นา
เค้กนั่นน่ะได้ปฏิเสธยอดนิยมทำให้เลยนะอ่ะจริงด้วยสิวันหลังไปกินที่ร้านด้วยกันไหมล่ะ
ขอบคุณที่เลี้ยงค่ะ แต่จะให้หนูคอยรับอยู่ฝ่ายเดียวคงไม่ดี ฉะนั้นให้หนูตอบแทนด้วยนะคะช่วยบอกชื่อมาด้วยค่ะปาติชิเย่ชื่อว่าคุณอะไรเหรอคะ
เกินตัวเด็กหญิงที่ต้องการตัวล่ะค่ะแม่นี้
ก็บอกให้เลิกเรียกเด็กหญิงสักทีไงนะคะ
อะไรล่ะนั่นหนูพูดอะไรผิดงั้นเหรอ อ๋อ ทำไมถึงเอานมมาให้หนูดื่มอ่ะเห็นว่าหนูเป็นเด็กเลยแกล้งกันใช่ไหมคะ
เออเออ แค่คิดว่ามันดีกว่าชาหรือว่ากาแฟนะสิ ไม่ชอบงั้นเหรอ
เปล่าค่ะของชอบเลยล่ะ
พยายามรักษาภาพพจน์อยู่แน่เลย
เอาเป็นว่าโคเบนี้ต้องเป็นเจ้าสาวที่ดีเยี่ยมเมื่อเหมาะสมกับตระกูลมิสมิเนะนะ หนูจะเป็นคนฝึกสอนเธอเองเตรียมใจไว้ด้วยนะคะ
เออคือว่า
งั้นทางฉันเองก็มีเรื่องจะพูดเหมือนกันนะฉันน่ะกำลังจะยกคนแบบนี้ที่แสนจะน่ารักน่ารักสุดๆเขาจะน่ารักให้เป็นเจ้าสาวนะแต่ว่าหมอนั่นน่ะเงาจางจนน่าตกใจอ่ะไม่เป็นไรแน่เหรอเจ้าหมอนั่นนะฮะ
ฮะ
นั่นน่ะเป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะทำใจซะเถอะ
ให้ตายยังก็ทำใจไม่ได้แล้วนะกับเรื่องแบบนี้นะ
อะไรอะไรนี่มันอะไรกันเนี่ยจู่ๆก็มีคู่มั่นมีน้องสามีและยังเจ้าสาวที่เหมาะสมอีกด้วยท่านน่าก็ตกลงโดยไม่คิดอะไรเลยอ่ะคนทำอาหารในครัวของบ้านนี้ก็คือเรานั่นเนี่ยถ้าเพิ่มอีกสองคนของกินมันจะไม่พอได้ยังไงอ่ะ
อ๋อคนแบบนี้สุดจะทนแล้ว
หนูขอออกไปสักหน่อยนะคะ
เออ
เดี๋ยวยังคุยกันไม่จบเลย
ของกินที่นี่ไม่พอจะต้องเอาไปซื้อมาเพิ่มนะสิ
อ้าวไม่ได้โมโหถึงขนาดนั้นหรอกเหรอ
เฮ้ยโถ่เอ้ยเมนูรายการอาหารที่เตรียมเอาไว้สำหรับอาทิตย์นี้ล่มหมดเลยอะ ว่าแต่จริงๆเลยอะไรก็เร็วเกินไปหมดเลยนะโอ๊ยจะ เออ เฮ้ย อะไรกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ไปคนเดียวมันอันตรายนะ โคเบนี่เป็นคนพิเศษนี่ ผมก็ต้องคอยปกป้องสิ
นาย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 พูดอะไรของนายกันเนี่ย แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งแค่ซื้อของไม่เป็นอันตรายแล้วนะ
แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งลื่นล้ม
อะไรเรื่องนั้น ขอบคุณ แต่ว่า
ผมช่วยถือของได้นะ
แค่ถือของฉันคนเดียว เอ้ย นึกดูแล้วของก็เหลือน้อยแล้วนี่นะ งั้น ช่วยถือของด้วยนะ
อืม
ว่าแต่ คิดอะไรของเขาอยู่ดูไม่ออกเลย ทั้งเรื่องที่บอกว่าเราเป็นคนพิเศษ แถมยังเรียกเราด้วยชื่อจริงเป็นคนที่เผลอไม่ได้หรือเปล่านั้นเนี่ย ฮะ ไม่ใช่คนที่เผลอไม่ได้แล้วล่ะ คือว่าที่ว่าเมื่อก่อนเราเคยเจอกันเนี่ยมันจริงเหรอ
เคยเล่นด้วยกันเนี่ย
อย่างนั้นเลยเหรอ ฉัน จำอะไรไม่ได้เลย ตอนเด็กๆนะฉันประสบอุบัติเหตุ ก็เลยจำเรื่องก่อนหน้านั้นไม่ได้เลยสักนิด ขอโทษด้วยนะ เอ้ย ทำอะไรอ่ะ
เปล่า ไม่มีอะไร
เฮ้ย คนอย่างนายอะมันยังไงอะมันยังไงกันเนี่ย
ใช้ห้องนี้ก็แล้วกันนะ ถึงจะเป็นห้องของคุณปู่ก็เถอะ
ขอบคุณมากค่ะ
มีอะไรไม่สะดวกแล้วก็บอกได้เลยนะ
เสียใจด้วยนะห้องนี้น่ะทำความสะอาดแล้วล่ะคุณน้องสามีตัวน้อย มาชิโรตัน อย่าแกล้งโคเบนี้ที่น่ารักของพี่ให้มากเกินไปนะ
ก็แกล้งอะไรกันเล่าอย่าใส่ร้ายกันสิ
ไม่อย่างนั้นล่ะก็ พี่สาวก็คงจะต้องแกล้งมาชิโรตันแทนแล้วล่ะ
นี่น่าจริงเหรอ
ไม่เป็นไรในโลกนี้โคเบนี้น่ารักที่สุดก็จริงแต่เด็กผู้หญิงพี่ก็ชอบมากเหมือนกันนะ
กลับมาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรอะไรกันเล่าทาคุยะ
ฮะ
อย่ากลัวแบบนั้นสิมานี่เถอะนะมา
ทำอะไรกันเหรอท่านพี่ มีอะไรเหรอคะ
อ๋อ กลับมาแล้วเหรอโคเบนี้
เฮ้ย น่าน่าไปโดนอะไรมา ความรุนแรงในครอบครัว
ที่เผลอต่อยไปขอโทษด้วยนะ เพราะเขาพูดอะไรแปลกๆขึ้นมา
ฮาคุยะน่ะพูดน้อยเกินแถมยังตรงด้วย คนรอบตัวและเข้าใจผิดกันอยู่เรื่อย ไม่ใช่คนไม่ดีหรอก
ถึงบอกว่าไม่ใช่คนไม่ดีก็เหอะนะ เรื่องคู่มั่นน่ะ ทำไมถึงได้มั่นกันโดยที่ฉันไม่เคยรู้เรื่องนั้นมาก่อนเลยล่ะ
สำหรับทั้งบ้านของพวกหนู เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ
แต่สำหรับทางบ้านฉันเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกนะแล้วก็ ทางฝ่ายนั้นน่ะ ถูกมั่นแบบนี้ไม่ลำบากใจเลยเหรอ
ไม่เลยนะคะ ฮาคุยะเติบโตมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่าจะได้แต่งงานกับโคเบนี้นะคะ